ปะเอา หิวข้าวไหม
ไม่ ง่วงนอน
ง่วงนอน มาทำบุญไม่ต้องง่วงนอน
อันนี้เป็นป่าเหรอ
เป็นวัด
อ้าวไม่มีป่ามีต้นไม้
วัดแห่งนี้จะมีประวัติความเป็นมา
ว่า
มีพระ ขุดไม้ตะเคียน
อ๋อ ไม้ตะเคียนอยู่ไหน
อยู่ในน้ำในรอบละแวกแถวนี้
แถวนี้เป็นแม่น้ำหมดเลยเหรอ
ในแถวนี้จะมีแม่น้ำ และจะมีไม้ตะเคียนเนี่ยที่จมอยู่ในน้ำซึ่งพระท่านองค์เนี้ย
ฝัน
ฝันเนรมิต
อ๋อ
และก็สามารถไปขุดไม้ตะเคียน
อ๋อ
จากในน้ำต่างๆแล้วนำขึ้นมา ทำเป็นวัดแห่งนี้
นะ แสดงว่าไม้ตะเคียนในอะไรนี้เข้าฝันอะไรอย่างนี้วะ
ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเข้าฝันท่าน ทำให้ท่านได้หาไม้ตะเคียนเจอถึง108ท่อน
ก็มาสร้างวัด
เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์มาก